ผ้าเย็นเอามาเก้าสิบบาท
ฮะ
ผ้าเย็นเอามาเก้าสิบบาท
ไม่เอา
กระดาษเปียก
ไม่เอา ไม่เอา เอาไปทำไม
หนูไม่ใช้
เช็ดมือ
ไม่เอา
หนูจะให้ทำอย่างเงี้ย ไม่ไม่อย่างนี้นะ ไม่อย่างเงี้ยสามชิ้นไม่เกินเท่าไหร่แล้วมันต้องคิด
ตอนนี้อยู่ในร้านไทซานนะครับ เรากำลังจะมาดู สินค้า ที่จะ เอาไปขายในร้านได้นะครับ ก็ดูดูไป ก็เดี๋ยวรอนะครับ สวัสดีนะครับ น้องมานิดหลวงตั้งใจคิดถึงนะ สบายดีเปล่า ไม่ได้เจอกันเลย ตอนนี้อยู่ไทซาน ซื้อสินค้าก็เดี๋ยวรอ รอมา ชิมอาหารที่ร้านลูกกบเสียงหวานกันแล้วกันนะครับ อร่อยป่ะไม่รู้ ขายไปไง ไม่ขายก็ไม่ได้อยู่ไม่ได้แล้วนะเรากำลังจะพังแล้ว กำลังจะล้มละลาย ชีวิตยังต้องเดินต่อไปมีส้มตำด้วยนะครับส้มตำจะขายจานละสามสิบบาทแล้วก็ มีข้าวแกงสามสิบห้าบาทนะครับแล้วก็มีน้ำน้ำดื่มก็คือแบบว่ากินกันแบบไม่อั้นเลยนะครับผมใช้เป็นแก้วละสิบบาท เติมไม่อั้น refill ไปเลย จุกๆนะครับ กินเท่าไหร่กินไปนะครับ ซื้อไปแล้ว ซื้อไปห้าหกแพ็คแล้ว อันนี้ไปใส่ข้าวเหนียวขายส้มตำกันมีข้าวเหนียวด้วย เห็นไหมมีหลายอย่างหลายสิ่งมากครับ เดี๋ยวจะเปิดเดี๋ยวกำลังสร้างร้านอยู่ ขาดเอาไปแล้วซื้อไปแล้วสิบห้าใบอันนี้เอาไปใส่ อะ
ซื้อละเท่าไหร่
สิบเนี่ย สองร้อยแปดสิบ เอาแค่นี้พอสี่แพ็ค
จานอ่ะจานกินอ่ะ
จานกินซื้อไปแล้ว
จานยาวน่ะเหรอ
จานลีลีอ่ะอันนั้นคือร้านส้มตำจานลีถ้าจานบุใช่จานบุฟเฟ่ก็คือจานแบบนั้น เดี๋ยวขายส้มตำขาย น้ำตกหมูย่างด้วยอะไรเงี้ยแต่ขายไม่หลายอย่างขายไม่กี่อย่าง
ซื้อชามไปใส่ซุปป่ะ
ซุปซื้อไปแล้วซื้อไปแล้ว ก็คือมีจานให้แล้วก็ถ้วยซุปถ้วยหนึ่งอะไรเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวจะเปิดเลยนะเดี๋ยวรอให้ร้านเสร็จก่อนตอนนี้กำลังใช้ช่างเขามาทำร้านแล้ว
เดี๋ยวจะไปประเดิม
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวไปเอาไปเอาไอ้นี่มาเอาใหม่อีกนะ
อะไรรถ
รถรถ ไม่เลือกงานไม่ยากจนครับอยู่ไม่ได้แล้วครับถ้าไม่มีงานอะ เพิ่ม วันนี้ลงทุนแบบ จุกๆนะครับโดนไปหลายหมื่นนะครับขายขายทองไปสองบาทนะครับ กับการลงทุนซื้อร้านนะ ลงทุนทำร้านเนี่ยก็หมดไปอีกนะครับน่าจะราวๆ เจ็ดหมื่นกว่านะ จะไปรอดหรือไม่รอดก็ว่ากันอีกทีนึง ไปขายที่ไหนคะขายที่ตรงข้ามกับโรงเรียน บอตโลครับ ก็ทำเป็นธุรกิจครอบครัวขำๆไป แต่ผมว่าถ้าการลงทุนแบบระดับแสนนี่คงไม่ขำแล้วล่ะขำไม่ออก <laughs> ลงทุนไปแสนกว่านะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ถึงก็ขายทองให้หมดตัวกันไปเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ก็ใครว่างก็แวะผ่านมานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไล่ตำพริกกะปินะครับ ส่งแฟนคลับขายแล้วนะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้จะไล่ตำพริกกะปิขายแล้วนะครับเป็นชุดชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็มีปลาทูนะครับ มีปลาทูมีพริกกะปิมีของทุกอย่างหลายสิ่งนะครับนี่เรามาซื้อของกันแบบ เต็มนะฮะเต็มเลยนะครับ นี่เห็นอย่างนี้ก็เป็นหมื่นแล้วนะครับ ตอนนี้ของพลาสติกแพงมาก
พอแล้ว หนูไม่เอาอะไร
เอาของมาเบาย้ายไปฝั่งนู้นไง
หนูไม่เอาอะไร
หนักๆไงอย่าเอาอีกเดี๋ยวเดินอีก
เอาซื้ออะไร
ย้ายหลายอย่างเยอะค่ะ
ซ่อมอ่ะซ่อมซื้อยัง
ซ่อมซื้อมาแล้วนี่ไง
เขียงอ่ะ
เขียงเขียงยังไม่ได้ซื้อ ยังเดินยัง
เขียงพลาสติกเลยสะอาด
ยังเดิน
มีดอ่ะ
เดี๋ยวไปเอารถมีคันนี้ก่อน
พอแล้ว
ก็ใครที่ <coughs> อยู่บ้านเฉยๆไม่ทำอะไรก็นะครับ ลองคิดหาธุรกิจทำให้กับครอบครัวดูนะครับ ไม่เลือกงานไม่ยากจนจริง ทำอะไรได้ที่ทำก็ทำเถอะนะครับ ดีกว่าปล่อยให้โอกาสมันหลุดลอยไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ นะครับ อยากกินน้ำพริกกะปิปลาทูมาครับ มากินด้วยกันได้เลยนะครับ ผมขายชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับ อร่อยกินมากหน่อย ไม่ไม่อร่อยกินน้อยหน่อยนะ
อ๋อ กระเป๋าตัวเอส
เอ้ยโทษทีครับผมขวาง <laughs> ช่องทาง YouTube พิวัตร ดิสไลค์ ลงคลิปไปแล้วนะครับ ฝากช่องนะครับ โอเค เอา อ่า อะไรอ่ะ แท็กลิงก์มาเลย เดี๋ยวพี่แชร์ให้ คนจะได้เข้าไปดูเยอะๆนะครับ ตอนนี้ก็ ทุกคนก็เหมือนต้องขวนขวายดิ้นรนหาทางเอาตัวรอดกันทุกคนเลยนะครับ เพื่อ รักษาสภาพทางการเงินของตัวเองให้คงอยู่ต่อไป สิบบาท ของผม สวัสดีแม่วาดนะครับ สวัสดีนะครับ มาดามเจนะครับ สวัสดีพี่ภูดิต สวัสดีทุกคน สวัสดีคุณป้านะครับ คุณป้ามณี ไม่เลือกงานไม่ยากจนต้องสู้ต่อนะครับ เศรษฐกิจแบบนี้เราต้องสวนกระแส เราตามกระแสไม่ได้ ตายแน่เลยครับ ลูกกบต้อง ลูกกบเนวดายไม่มีวันตาย ตายไม่ได้นะ คนที่อยู่ก็ต้องสู้กันต่อไป เปิดร้านเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีแล้วกันนะครับ ตอนนี้ขอสร้างร้านให้มันเสร็จก่อนแล้วไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตซื้อของก่อนแล้วกันนะ เนี่ยของเยอะมากไทซานอยู่ราชบุรีนะครับ ไปลาบ๊ายบาย